อบก็สามารถผ่านได้เลยนะคะ หมุนหมุนหมุน9หรือ6คะคุณแม่
6ค่ะ
6เนาะ
ที่แม่ถูกงวดที่แล้วเมื่อวานนี้เป็นลาวพัฒนา
อ๋อคุณแม่ถูกลาว
ถูกลาว
ลาวพัฒนา
พัฒนา โอ
727จุดธูปที่บ้านตัวเองบอกท่านไว้
้ ค่ะ 727เลย
แล้วก็
สามตัว
727จ้ะเป็นเลข127แต่ว่าแม่คิดว่าเลขหนึ่งมันก็น่าจะเป็นเลข 7
สาม อืม เจ็ด อ๋อคุณแม่แปลงเลข
ก็เลยตีเป็นเขียนซื้อเป็น127 727อะไรอย่างนี้กลับไปกลับมา
โอ
อื
้
ม
ก็ได้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ คุณแม่เสื้อแดงนะคะนำของไหว้นะคะผลไม้นะคะแล้วก็มีบะพานบายสีมานะคะ มา น่าจะมาแก้บนนะเห็นมา ไหว้ตั้งแต่ปู่อนันตะนะคะทุกคนแล้วก็ตอนนี้เข้ามาไหว้ที่ปู่องค์ดำ ผลไม้นะคะคุณแม่ได้โชคเหรอคะคุณแม่
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่เนาะอ๋อ
ค่ะแต่ยังได้ไม่เยอะหรอกค่ะได้หลัก
คุณแม่ อ๋อ
ไม่เยอะเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
ได้มากี่งวดแล้วคะ
โอ้ได้หลายงวดอยู่แต่เพิ่งได้จากที่มาขอท่านนี่เพิ่งได้งวดนี้แหละค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าที่ก่อนๆนี้ก็ได้แบบว่าไม่เยอะนิดๆหน่อยๆอันนี้ก็ได้หลักหมื่นแต่ว่าก็
ค่ะ แล้วเห็น อ๋อ
ยังไม่ถึงแสนหรอกหลักน้อยๆหมื่น
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้กำไรอยู่ก็จะมาขอหลวงปู่ไว้
อ๋อ ค่ะ อ๋อมาขอปู่องค์ดำใช่ไหมคะ
ขอหลวงปู่องค์ดำแล้วก็หลวงปู่วิโรปโขแล้วก็
อ๋อ ปู่ท้าวเวสอ๋อ
ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ในถ้ำ
อ๋อปู่แหม่มปู่ใหญ่ใช่ไหมคะ
ค่ะคือว่าจะขอท่านหลายงวดอยู่ตอนนี้เอาหลักหมื่นก่อนขอท่านไปต่อ
อืม
ไต่ไปเรื่อยๆ
ไปก็หลักแสน
ค่ะ
ถ้าบุญบารมีถึงก็หลักล้าน
ใช่
อืม
ขอท่านไปเรื่อยๆตามบุญบารมี
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่ได้ถูกเลขตัวไหนคะ
ของเรา ที่แม่ถูกงวดที่แล้วเมื่อวานนี้เป็นลาวพัฒนา
อ๋อคุณแม่ถูกลาว
ถูกลาว
ลาวพัฒนา727 จุดธูปที่บ้านตัวเองบอกท่านไว้
พัฒนา โอ้ ค่ะ 727เลย
แล้วก็
สามตัว
727จ้ะเป็นเลข
สามตัว
127แต่ว่าแม่คิดว่าเลขหนึ่งมันก็น่าจะเป็นเลข 7
อืม เจ็ด อ๋อคุณแม่แปลงเลข
ก็เลยตีเป็นเขียนซื้อเป็น127 727อะไรอย่างนี้กลับไปกลับมา
อ๋อ
ก็ได้ไม่เยอะเพราะว่าตอนที่จุดตั้งแต่วันพุธคิดว่าจะออกวันพุธเดี๋ยวครั้งนี้ตาม
อืม
แต่ว่ามาออกงวดเมื่อวานนี้ตอนเย็น้
ค่ะ โอ แต่ว่าเลขไทยนี่ถูกไหมคะ
เลขไทยถูกแต่ขาดทุน
อ๋อ
มันซื้อเยอะ
ค่ะ
แต่เราพัฒนาซื้อน้อยแต่ได้กำไรเยอะ
โอ้ ได้สามตัวเนาะแม่
ได้ 3ตัวตรง3ตัวโต๊ดแล้วก็2ตัว72 27นี่แหละได้ 27ด้วย
โอ้ ได้สามตรงสามโต๊ะสองตัวอีกอืม
สุดจัด
สุดยอดและธูปนี่บูชาจากตำหนักนี้ใช่ไหมคะ
มาขอหลวงปู่องค์ดำไว้แต่ว่าไปเอาธูปที่บ้านไปจุดแล้วก็ระลึกถึงท่าน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็
ระลึกขอพรถึงปู่องค์ดำ
ขอ จุด3ครั้งแต่ว่าออกทั้ง3ครั้งเลยนะแต่ตรงหมดแต่ว่ามันได้ซื้อถูกงวดไม่ได้ตรงงวดแบบว่าสมมติว่าจุดวันนี้งวดถัดไปถึงถูกเราต้องตาม
อืม อ๋อ
อืมคืออย่าทิ้งเลข
ไม่ใช่ว่าตรงเป๊ะกับงวดที่เราจุด
ค่ะ
สมมติว่าเลขลาวพัฒนาออกวัน
อืม
จันทร์พุธศุกร์ใช่ไหมคะเราไปจุดวันจันทร์เพื่อขอวันจันทร์ไม่ออกนะ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องมาถึงตามมาถึงวันศุกร์
บัด โอ
อืม
จันทร์พุธศุกร์อะไรอย่างนี้อันนี้ก็จุดตั้งแต่วันพุธจะมาได้วันศุกร์
้ ค่ะอ๋อก็คือจุดวันนี้ก็ตามจนกว่าจะออก
ใช่
อืม
อ๋อ
แต่ไม่เกิน3 งวด
ไม่เกิน3งวด
ใช่ที่แม่
ค่ะ
ได้มาเนี่ยได้จากจุดแล้วอธิษฐานถึงท่านนี่
ค่ะ
ได้อยู่ที่3 งวดแล้วแต่ว่าเอาไม่เป็นเพราะว่ายังไม่รู้แนวทาง
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ยังจับทางไม่
อืม
จับทางยังไม่ได้เที่ยวนี้ก็เลยจับทางได้
เป็น อ๋อ ค่ะ
อืม
ก็เลยได้
ค่ะ
เดี๋ยวจะขอท่านอีกใหม่ขอหลักแสน
โอ
ตอน้นี้ขอหลักหมื่นท่านไปงวดก่อนว่าขอหลักหมื่นไต่ไปเรื่อยหลักแสนแล้วก็จะเป็นถ้าบุญบารมีถึงก็จะเอาหลักล้าน
อ๋ออ๋อ อืมแล้วคุณแม่ฝันอะไรไหมคะ
อืม
ก็ไม่ได้ฝันนะ
อืม
ไม่เคยฝันเห็นเลย
แต่ว่าแม่ก็ แบบว่าแม่ก็ไหว้มนต์ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ระลึกถึงองค์พญานาคทั้งสี่ตระกูลเลยนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็องค์ดำก็นึกถึงท่านตลอด
ค่ะอืม
องค์วิโรปโขหลวงปู่อนันตนาคราชหลวงพ่อแม่อุสาวดีหลวงปู่ที่คำชะโนดหลวงปู่สุทธิสุโธก็ระลึกถึงท่านทั้งนั้น
ค่ะ
ทั้งสี่ตระกูล
แม่เอาอะไรมาแก้บนบ้างคะเนี่ย
ค่ะคุณ
ตอนวันนี้ก็มีผลไม้9 อย่าง แล้วก็มี น้ำแดงแล้วก็ขัน
บายสี
ใบสีแต่ว่าขันใบสียังไม่ได้ใหญ่แม่ตั้งใจว่าจะเอาใหญ่ๆแบบนี้แต่ไปสั่งไม่ทันก็เลยขอท่านไว้ก่อน
อ๋อ
ค่ะ
งวดหน้าเนาะ
เอาอันนี้มาก่อน
ค่ะ
แล้วจะไปสั่งทำใหญ่ๆมันก็ต้องใช้เวลาสั่งเนาะเขาไม่มีขายในตลาด
ใช่ค่ะ
ก็เอาเท่านี้มาก่อนค่ะ
ดอกกุหลาบเหรอคะกี่ดอกคะคุณแม่
อืม
ดอกกุหลาบมา99 ดอกค่ะ
99
อืม
มาไหว้
ดอก
ปู่เวท
องค์ หลวงปู่เวสสุวรรณ
อ๋อ
อืม
อันนี้ก็ไหว้ องค์
ปู่อนันตนาคราช
หลวงปู่นันทนาคราชกับพระแม่อุสาวดีค่ะหลวงปู่องค์ดำเดี๋ยวก็ไปไหว้หลวงปู่วิรูปักโขแล้วองค์ใหญ่ในถ้ำแล้วก็
ค่ะ โอ้คือ
ไหว้ทุกองค์เลย
คุณแม่ไหว้ทุกจุดเลย
ก็
อืม
อืม
ขอท่านเลยเพราะว่ามีคนเขาทักว่าปี67เนี้ยต้องมาไหว้พญานาคเพราะว่าแม่จะมีเชื้อสายทางพญานาคอะไรเงี้ยเ
อ๋อ
มันเป็นลูกเป็นหลาน
กิดวันเสาร์ ก็เลยมา
หลาน
ค่ะ
ขอพรขอโชคจากท่านเผื่อ
พญานาค
ค่ะ
ท่านประทานพรให้เมตตาให้ลูกหลานได้หลักแสนหลักล้านสาธุ
ค่ะสาธุค่ะ
สลามเอาใส่ตู้ให้เพื่อนในลูกค่าตู้
วันนี้คุณแม่เสี่ยงโชคไหมคะจุดเลขธูปหรือจับปิงปองไหม
แม่จะไปแม่จับปิงปองอยู่แต่เที่ยวก่อนแม่จับได้1
อ๋อ
2 3ก็ไม่เข้านะแต่ถ้าแม่ไปจุดธูปที่บ้าน3
อ๋อ
ครั้งเข้าหมดเลยเลขลาวพัฒนาแต่ว่าไม่เข้าตรงงวดนะ
อืม
เหมือนแม่ที่แม่เล่าให้ฟังจะข้ามไล่ไปถึง3
จะถัดไป
อ๋อค่ะ
งวด อันนี้ถ้าออกงวดแรกที่แม่จุดได้เป็นแสนนะ
โอ้ค่ะ
727งวดก่อนแม่ซื้อ7247ตั้งเป็น3
อื ม
ตัวตั้งเป็น100 บาทแล้วก็
โอ้
2 ตัว7227อะไรอย่างเงี้ยกลับไปกลับมาเป็น6
ค่ะ
ตัวเนาะ
อ๋อค่ะ
แม่เล่นน้อยไหมแม่
ก็นั่นแหละ ก็แม่ก็ซื้ออย่างมากก็ไม่เกินซื้อหลักพันนี่แหละแต่เลขใหญ่เคยซื้อหลักหมื่นนะหลักหมื่นที่ซื้อลงทุนซื้อ
อืม ค่ะ
แต่ว่า อันนี้เพิ่งซื้อหลักพันไม่ถึงหมื่นหรอกเลขลาวพัฒนาเพิ่งเคยซื้อตอนที่แม่มาไหว้องค์วิรูปักโขท่านก็เลยมาเจอป้าเขานั่งอยู่ตรงนั้นเลยถามเขาเขาบอกว่าเขาถูกลาวพัฒนาจากท่านให้ขอแม่ก็ไม่เคยซื้อลาวพัฒนาเลยนะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
เพิ่งเริ่มมาซื้อตอนที่มาไหว้ท่านวิรูปักโขนี่แหละ
โอ้
จ้ะแล้วไปจุดธูป3
โอ้
ครั้งถูกทั้ง3 ครั้งแต่งวดถัดมานะไม่ได้ตรงงวดวันที่เราจุดนะ
อืม
ต้องถัดมาไล่มาถึง3
ค่ะ
งวด
แสดงว่าเลขธูปของคุณแม่เนี่ยจะออกแม่นลาว
แม่นลาวมาก
อื
ค่ะแม่นมากเลย
ม แม่นลาวอืม
ใช่ ค่ะ แม่ก็เลย แต่ว่าของถวายก็ยังไม่ครบหรอกเพราะว่าแม่เพิ่งถูกเมื่อวานนี้เนาะตอนเย็นก็ได้มาตามนี้
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าก็จะมาพูดท่านไว้ก่อนมาบอกกล่าวท่านก่อนเนาะ
ค่ะ อืมค่ะ
เอาอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวแม่ขอถวาย
ค่ะ อะไรค่ะคุณแม่
เอ็มเอาธูป
คุณแม่ก็ กำลังนะคะไหว้ปู่องค์ดำนะคะเพราะว่าวันนี้ จัดชุดใหญ่นะคะมาไหว้ทุกองค์เลยนะคะทุกจุดเลยที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะคะน่าจะ 3-4 จุดนะคะ ได้นำนะคะนี่ของไหว้นี่ของคุณแม่นะคะ
มีไหม
เดี๋ยวมาลุ้นนะคะเลขปิงปองของคุณแม่เนาะ เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นจะจับปิงปองนะคะเสี่ยงทายดูนะคะทุกคน เผื่อใครตรงใจเนาะเลขที่คุณแม่เพิ่นจับออกมานะคะ ถ้าชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยนะคะ มุนมุนมุน9หรือ6คะคุณแม่
6ค่ะ
6เนาะ6กับ9ก็ตัวเดียวกันเนาะ
เพราะว่าขีดอย่างนี้
6แล้วนะคะตัวแรก2โอ้เลข2ค่ะ6 2 0 620โอ้อันนี้คุณแม่ขอไทยหรือลาวคะ
ขอไทยค่ะขอลอตเตอรี่อาจจะเป็นเลขท้าย3
ขอไทยเนาะ โอ้
ตัวอย่างนี้ก็ได้
โหไม่แน่นะคะคุณแม่602หรือว่า902ก็ได้นะคะทุกคน เผื่อตรงใจใครนะก็สามารถตามถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยนะคะเลขปิงปองของคุณแม่ดวงดีนะคะ งวดนี้ก็ถูกไปหลายหมื่นเนาะคุณแม่
หลายหมื่นอยู่ค่ะ
กลับมาแก้บนชุดใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ